ศิลปินตัวเล็ก ปกติจะมีแบบว่าพี่คนนี้มาขายด้วยไหม ผมเห็นแกขายที่ตรงโลตัสใช่ไหม
อ่าใช่ใช่แกไปหลายบูธอ่ะแกไปดูดูแกจะไปดูบูธอ่ะ
เห็นแกขายไปตรงนี้เยอะนะ
การสนใจขายเก่ง
แกขายเก่ง
เออ ต้องมีคนคอยช่วยแก เพราะว่าแกเล่นแกเล่นเป็นนะ
ของพี่วันกี่เครื่องอยู่เนี่ย
นะฮะ
เฉลี่ยวันกี่เครื่องอยู่เนี่ย
อะไรนะฮะ
วันกี่เครื่องอะอยู่เนี่ย
โอ้ยเมื่อวานได้สองเครื่องเอง
มันเงียบใช่ไหม
ที่ตรงนี้มันผ่านอ่ะมันที่มันไม่ค่อยดีถ้าตรงกลางเนี่ยขายดีตรงนู้นอ่ะ
ทางออก
ใช่คนเดินพัดทางนู้นหมด
เขาคิดพี่วันเท่าไหร่ตรงเนี้ย
ยังไม่รู้เลยว่าแกเท่าไหร่เออยังไม่รู้ราคาแกไม่ได้ถามแกเลย เพราะว่าย้ายมาจากนู่นแกมาจากตรงกลาง อยู่ตรงกลางมันมันพันห้าวันหนึ่ง วันละพันห้ามันก็เพราะว่ามัน มันหมดอะที่โน่นมันหมด
ของเขาทำที่ไหนทำที่จีนใช่ไหมตัวเนี้ย
นำเข้ามาจากนู่นแหละนำนำนำอ่านำเข้ามาจากนู่น แต่ทำดีนะ จังหวะจังหวะใช้ได้เลย มันมันถูกด้วยไง
ใช่
อ่า ถูกด้วยก็จังหวะดีเล่นง่ายไงมันก็ เด็กๆก็เล่นได้ เล่นได้ทั้งครอบครัวเลยแหละ มันไม่แพง
สนุกไหม
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยร้องเพลงหลายเพลงได้เหนื่อยแล้วอ่า เด็ก อ่าเหนื่อยก็พักเออเหนื่อยก็พัก
ได้ตังค์ด้วยใช่ป่ะ
อ่า
ลูกชายพี่เหรอเนี่ย
ลูกชาย ลูกสาวลูกชายสองคนเล่นเป็นทั้งสองคนแหละ
ปิดเทอมในช่วงนี้
ปิดเทอมเดี๋ยวเปิดเทอมก็พาไปแล้ว นั่งเล่นได้ครับ
เออ